มาจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดน้ำเงี้ยวกันนะคะ วันนี้จะทำน้ำเงี้ยวค่ะ ต้มกระดูก ต้มตีนไก่ไว้ละ วันนี้จะทำน้ำเงี้ยวนะคะ ก็มีเต้าเจี้ยว พริกน้ำเงี้ยว ผสมพริกไปด้วยค่ะ อันนี้เพิ่มรากผักชีไปด้วยนะคะ จะได้หอม พริกน้ำเงี้ยว อันนี้แหละค่ะ เครื่องเนาะ นี่ก็ใส่เต้าเจี้ยว อันนี้ดอกงิ้วค่ะ อันนี้หมูสับนะคะ มะเขือเทศ แค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรยาก ง่ายๆ นะคะ นี่แหละจ้า กำลังผัดพริกน้ำเงี้ยวจ้ะ เราต้องผัดพริกให้มันหอมๆ ก่อนนะคะ แล้วก็เอาหมูสับลงไปผัดใส่ด้วยกัน แต่หมูสับนี้ผัดไว้แล้วล่ะค่ะ เราผัดพริกให้หอมๆ เสร็จแล้วเราค่อยเทใส่ เอาไปใส่หม้อน้ำเงี้ยวที่เราตุ๋นไก่ ตุ๋นกระดูกไว้แล้ว ตุ๋นไก่ตุ๋นกระดูกให้หอม ให้เปื่อยก่อนนะคะ แล้วเราก็ผัดพริกแกงนี่หอมๆ เข้าไป แล้วก็เอาลงไปเทลงใส่ แล้วก็จะได้เป็นน้ำเงี้ยว ภาคไหนก็ทำเป็นนะคะ ไม่ต้องภาคเหนืออย่างเดียว เดี๋ยวนี้มันพัฒนาการไปไกลแล้ว อะไรก็ทำได้หมดทุกภาคค่ะ อร่อยเหมือนกัน ถูกปากใครถูกปากมัน แล้วแต่ชอบในรสชาติของเจ้าของเองนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะคะ จ้า น้ำเงี้ยวจ้า มีดอกงิ้วด้วยนะคะ ร้อนๆ ทำหม้อใหญ่ๆ เลย หม้อเล็กไม่ได้ ลูกๆ เยอะ อันนี้ร้านสองจ้ะ อยู่ร้านสองจ้ะ เถ้าแก่กินด้วย ลูกน้องด้วย อันนี้ยายน้อยไม่ชอบมีน้ำมันนะคะ นี่จะตักน้ำมันออกจ้ะ ตักน้ำมันออก ไม่ชอบมีน้ำมันเยอะ กินเข้าไปแล้วมัน เราต้องงดความมัน จะกินได้เยอะ ไม่เลี่ยน แล้วก็ไม่มันติดปากเรา <coughs> เคี่ยวให้มัน ตีนไก่ให้นุ่มให้เปื่อยก่อนค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ดอกงิ้วก็ยังไม่ทันเปื่อยอีกจ้ะ มีดอกงิ้วด้วย ใส่ดอกงิ้วด้วย อร่อยค่ะ เข้มข้นจ้า เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วจ้า น้ำเงี้ยว โอเค จะกินแล้วนะคะ
เทียนเสร็จปุ๊บเนี่ยภาพมันจะตัดมาที่คุณสุวิทย์เนี่ยนั่งอยู่
จ้า
บนที่สูงอ่ะ
อร่อยมากจ้า
จะเรียกว่าเป็นโต๊ะจะเรียกว่าเป็นเก้าอี้ก็ตามแต่ และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีพระสงฆ์
โอเคนะจ๊ะ
น่าจะเป็นโยมอารีสักโยมหนึ่ง
สวัสดีพี่น้อง มาแล้วเด้อบัดนี้แม่น้อยมาเก๊า น้ำเงี้ยวแล้วแล้วจ้า
ของพระอิสระหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
แพ็คลูกชิ้นหัวก็แล้วเวียกแล้วแล้วมื้อนี้ 3-4อย่างแล้วหมดแล้วเวียกบัดนี้สิกินข้าวแล้วพี่น้อง
ไม่แน่ใจนะ ค่อยๆติดตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆ แรกๆยังไม่มีอะไร ดูตอนท้ายๆคลิปสิครับประเด็นฮือฮาอยู่ที่ท้ายคลิปไปดู
บ่ายโมงกว่า
นั่น
นะ
สิกินข้าวแล้วมื้อนี้ได้กินเร็วเด้นี่บ่ายโมงกว่าถือว่าเร็ว
แหละค่ะ
เอาละครับ
สิกินน้ำเงี้ยวเนาะ
นี่แหละคือไฮไลท์
ไฮไลท์คือจุดนี้
นี่แหละคือไฮไลท์
พี่น้องเคียงมัน
ในคลิป
เครื่องใส่
เราจะได้เห็นพระนุ่งเหลืองห่มเหลือง
เนี่ย
กราบ3 ครั้ง นายสุวิทย์หรือพุทธอิสระแล้วแต่จะเรียกสื่อบางสำนักเรียก
พุทธอิสระ พุทธอิสระ
พี่น้องมา
พุทธอิสระ
สื่อบางสำนักก็เรียกว่านายสุวิทย์ทองประเสริฐ
สื่อบางสำนักเรียกนายสุวิทย์ แต่เป็นคนเดียวกัน
ตีนไก่
ไปดูภาพนิ่งก็ได้
ใส่ดอกงิ้วน้ำได้มานี่
ไปดูภาพนิ่งดึงจากคลิปนั่นแหละไปดูภาพนิ่งนะฮะมีไหมฮะเอาละครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
ค่ะ อันนี้ก็ชัดเนาะ
เป็นภาพนิ่งที่ดึงจากคลิปเมื่อสักครู่สต็อปภาพให้เห็นกันชัดๆว่า นุ่งเหลืองห่มเหลืองชัดๆเลย เหลืองคาตาเลย
ชัด
ก้มกราบ3 ครั้งนายสุวิทย์ หรือพุทธอิสระ ซึ่งนุ่งขาวห่มขาว
นี่ก็
ในแวดวงชาวพุทธนี่เขาวิจารณ์กันเยอะ
มา
นั่นแหละ
ซีลงใส่
วิจารณ์กันเยอะ
ประเด็นจากตรงนี้และภาพนี้แล้วก็ต้องบอกช็อตนี้ด้วย
พี่น้อง กระเทียมเจียวพี่น้องกระเทียมเจียวลงใส่
ครับ ทีมงานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ไปกราบ
ที่ได้หอม
หลวงพ่อพระพยอมวัดสวนแก้ว
ค่ะ
คำถามแรกเลยถามหลวงพ่อพระพยอมว่าหลวงพ่อครับ
ถั่วงอก
พระไปกราบฆราวาส พระไปกราบนายสุวิทย์
อดีตพระสงฆ์
ถือว่าผิดพระธรรมวินัยหรือไม่
หลายคนก็ตั้งคำถามนี้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน
เอาไปฟังหลวงพ่อพระพยอม
ไปฟังหลวงพ่อพระพยอมตอบอย่างไรนะคะเชิญค่ะ
พี่น้อง น้ำเงี้ยว แซ่บๆมาพี่น้องมาบ่พูดพร่ำทำเพลงเด้อบัดนี้
Action！Feel 到正做咩啊？
กินแล้วสิไปอาบน้ำ
健身喎。
咁大隻錶
係
做咩啊？
喎，呢個錶有少少大嘅喎。
啊，
哇！但係呢個藍色得喎，
得啊啦，
一望就望到呢個藍色。
呢個47 mm，相對依家唔算好大，
กินมัดนี่แม่น้อยกินมัดนี่ถือว่ากินเก่งนะ
但係咧就偏向大少少嘅潛水錶啊。
หลายคักเด้อนี่ บ่แม่นน้อยๆ
拿上手睇下先，質感點樣？
相當好，
อ่ะพี่น้อง
相當好，
相當好，
ใส่เลย
西班牙嘅潛水錶喎，Odyssey。
又有新嘢啦！呢隻嘢係真係經常都俾到我哋驚喜喎，
啊，驚多喜多先，
勁多，因為佢嘅價錢相當優惠，
優惠優惠到驚，
驚唔係因為要買啊嘛，
啊，要買驚㗎啦咩？
係啊，
แซ่บๆพี่น้อง
哇買好多啊！呢個牌子正啊，但係喂呢粒的唔錯喎，我頭先扭幾下好好玩喎。
กินน้ำเงี้ยวเนี่ย ต้องมีพริกทอดด้วยพี่น้อง
มันไม่ถึงขั้นที่เป็นบาปเป็นกรรมหรือว่า
มันยังแซ่บ อันนั้นบ่แซ่บเลย
ต้องอาบัติขั้นหนัก
มันหอม
แต่ว่ามันเป็นโลกวัชชะเป็นความไม่เหมาะสม ต่อขนบธรรมเนียมจารีตประเพณี แต่วุฒิภาวะของพระแต่ละองค์ เป็นตัวปัญหาใหญ่
อืม
ถ้าวุฒิภาวะ รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องครูบาอาจารย์กัน เคารพกันส่วนตัวอะไรก็ตาม แต่ เมื่อภาวะเพศเปลี่ยนไป สถานการณ์ก็เปลี่ยนไป ก็ควรจะทำให้ถูกกาลถูกเวลาถูกจังหวะ ให้รู้กาลเทศะว่างั้นเถอะ
เจ้าค่ะ
แต่ตอนนี้เมืองไทยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เป็นภาพแรก
คุณที่หลับไปก็แซ่บจับ
คุณเคยได้ยินไหมนิกร ตอนนิกรโดนจับสึก ก็มีพระไปไหว้นิกรเยอะกว่านี้อีกที่เห็นรูปเดียวเท่าที่ดูเห็นรูปเดียว แต่ตอนไปไหว้นิกรนี่ไหว้เป็น10
เจ้าค่ะ
20แล้วก็อีกองค์หนึ่งจำได้ไหม ภาวนาพุทโธ เคยได้ยินชื่อไหม
เจ้าค่ะเคยได้ยิน
นี่ก็มีคนเชื่อมาก มีพระไปไหว้มาก ไปอยู่ในคุกแล้วก็ยังไปไหว้อีก มันเป็นเรื่องที่ วุฒิภาวะของแต่ละองค์กันแล้วกัน รู้มั่งไม่รู้มั่งควรไม่ควรอะไรนี้ ถ้าวุฒิภาวะที่ดี ก็ไม่มีปัญหาหรอกที่ไม่ได้ไม่ทำหรอก
แบบนี้ต้อง
แต่ว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย
เจ้าค่ะอย่างนี้
ถ้าเขาเคารพครูบาอาจารย์เขา
เอาละครับ ไม่ถึงขั้นเป็นบาปหรืออาบัติหนัก
อืม
มันก็แค่โลกวัชชะก็คือ
โลกติเตียน
โลกติเตียนติเตียนเพราะไม่เหมาะสมเพราะไม่เหมาะสม
อืมเหมาะไม่เหมาะ อืม ค่ะ
แต่คราวนี้จะว่ากันไปแล้วนะ หลวงพ่อพระพยอมก็วิจารณ์แรงนะ ด่าตรงๆเลย
อืม
อยู่ที่วุฒิภาวะขอ
พระแต่ละรูป
งพระแต่ละรูป
ใช่
วุฒิภาวะแปลว่าอะไร แปลว่าความเป็นผู้ใหญ่
อืม อืม
ความเป็นผู้ใหญ่ภาวะความเป็นผู้ใหญ่
เออ
ภาวะความเป็นพระ
รู้ว่าอะไรเหมาะอะไรควรหรือไม่ควร
อะไรประมาณนั้น
อืม
ถึงแม้ว่า พุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ปัจจุบันกับพระรูปนั้นจะเคยเป็นครูบาอาจารย์กันมาก่อน
อืม
เคารพกันในทางส่วนตัวขนาดไหนก็ตามแต่เมื่อภาวะเพศเปลี่ยนก็คือเพศบรรพชิตกับเพศฆราวาสเมื่อภาวะเพศมันเปลี่ยน
อืม
อาจารย์ของตัวเองไม่ได้เป็นพระละไม่ได้นุ่งเหลืองห่มเหลืองละ
อืม
ตัวเองยังนุ่งเหลืองห่มเหลืองตัวเองต้องมีวุฒิภาวะ ต้องคิดได้
ค่ะ
ควรกราบหรือไม่
อืม
คำถามที่สองนะคำถามที่สอง ทีมข่าวเจาะลึกทั่วไทยก็กราบหลวงพ่อพยอมต่อว่า
อืมเคสแบบเนี้ย
ไอ้อย่างเงี้ย พระผู้ใหญ่ควรจะตักเตือนไหม
อืม ไปฟังไหม
ครับ
เชิญค่ะ
แน่นอนเนี่ย เราก็ต้องเรียกพระองค์เนี้ยใครเป็นเจ้าอาวาส อบรมกันยังไง อันนี้แน่นอนละต้องเกิดแน่นอน ต้องโดนตักเตือนแน่นอน
นี่
คงไม่ปล่อยให้ลุกลามไป เกิดบ่อยๆ
เอาละครับด้วยความเคารพถ้าพระรูปนั้นเป็นพระวัดอ้อน้อยล่ะ
อืม
เจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยก็คงจะต้องตัก
เรียกมาตักเตือน
เตือนใช่ไหมครับ
ใช่
ประทานโทษหลวงพ่อพระพยอมครับ เช็คประวัติกันให้ดีๆนะ พุทธอิสระสมัยที่ยังครองผ้าเหลือง ไม่เคยวางโพสิชันตัวเองเป็นเจ้าอาวาสนะเพราะรู้ว่ามันมีผลผูกพันทางกฎหมายมันมีประเด็นของข้อกฎบัตรกฎหมาย
อืม อืม
พรบคณะสงฆ์ เป็นข้อจำกัดในการที่จะอะไรมาประกาศ
ค่ะ
แต่ประทานโทษนะเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยเนี่ย กราบพระลูกวัด
เผ็ดเด้อพี่น้อง
อืม
บักพริกทอดเผ็ดเผ็ด
อ่ะไม่เป็นไรฮะคำถามที่สาม คำถามที่สาม
ค่ะ
<laughs> ทีมข่าวของชนลึกก็ถามแบบได้อารมณ์จริงๆนะ ถามหลวงพ่อพระยอมว่าหลวงพ่อ
อืม
เอาอย่างนี้ ถ้าหลวงพ่อเป็น นายสุวิทย์หรือพุทธอิสระแล้วมีพระนุ่งเหลืองห่มเหลืองมากราบตัวเองเนี่ย ถ้า โมเมนต์นั้นหลวงพ่อเป็นนายสุวิทย์ หลวงพ่อ
จะบอกอะไร
จะบอกอะไรจะพูดอะไรกับพระรูปนั้นที่มากราบตัวเองบ้าง
อืม
ไปฟังคำตอบ
เชิญค่ะ
คนเราโดยมากอัตตาตัวตนอีโก้ถ้าใครมากราบมาไหว้ก็นึกว่าเป็นเรื่องภูมิใจ ตัวยังมีความยึดมั่นว่าตัวเองยังเป็นพระเป็นอะไร แต่ตอนไปไหว้ รัชกาลที่10นั่นก็ พระเนี่ยไม่เคยไหว้พระเจ้าแผ่นดิน นี่ก็แสดงว่าถ้าไม่ได้เป็นก็แล้วไป ทีนี้ถ้า ไหว้พ่อไหว้แม่อาตมาก็เคยเจอ มี แต่ว่า อยาก ขอนิดเดียว อย่าให้เขาถ่ายภาพออกได้ไหม แอบไปไหว้กันที่หลังกุฏิหรือในกุฏิ อย่าให้เขาเก็บภาพได้ ถ้าเก็บภาพออกมาแล้ว มันก็จะตำหนิกันอยู่เงี้ยควรไม่ควรควรไม่ควรพูดกันอย่างเงี้ย แต่ถ้า วันนั้นเป็นการวันระลึกครูบาอาจารย์ แต่ว่าก็ควรจะทำให้ ดูเหมาะสมกาลเทศะหน่อย
आपका नंबर मिल जाता तो कॉल करने में आसानी होती। वो आजकल कबूतर डाकिया नहीं ना रहे।
ตามสมควรแก่กรณี
ถ้าไปไหว้กันลับหลังไม่เปิดเผยก็ไม่เป็นข่าว
ตามสมควรแก่กรณี
ได้ฟังกันไปแล้วนะคะว่าพระพยอมท่าน
แซ่บดีพี่น้องมั้ย
ให้อธิบายในประเด็นที่เกิดขึ้นอย่างไร
แต่ผมชอบคำถามไหนทราบไหมฮะ
คำถามไหนคะ
ผมชอบคำถามที่หนึ่งกับคำถามที่สาม คำถามที่หนึ่ง พระไปกราบนายสุวิทย์หรือพุทธอิสระมันผิดไหม
ไม่ผิด
มันโลกวัชชะโลกติเตียนแต่ไม่ถึงขั้นอาบัติหนัก
ใช่ ไม่ถึงขั้นอาบัติ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่วุฒิภาวะของพระที่ไปกราบฆราวาส
โอ้ตรงตรง
ผมชอบคำนี้คำถามที่สามถามว่าถ้าหลวงพ่อพระพยอมเป็นนายสุวิทย์หรือพุทธอิสระและมีพระเดินมากราบ ท่านเป็นนายสุวิทย์ท่านจะพูดอย่างไรกับพระรูปนั้นเช่นห้ามยาท่าน หรืออย่างไร หลวงพ่อพยอมพูดถึงอีโก้พูดถึงตัวตน ของปุถุชนคนธรรมดาธรรมดา ถ้าถ่ายมันก็คงมีกลิ่น ถ้าฉี่มันก็มีกลิ่นอะไรประมาณนั้นกระมัง จบ พอมั้ง
สวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์โอวิวทางเพจ Voice TV Overview YouTube Voice TV เว็บไซต์ voicetv.co.th โทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวทาง
กินไก่เปื่อยดีครับพี่น้อง นัวนัวพี่น้อง นัวบักคัก บ่มีเลือดไก่ใส่ เขาบ่ให้เอาเข้ามา แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ เสียงดังบ่พี่น้อง เจ้าจองเจ้า จองเจ้า บ้านเขาเอิ้น จำแซมบ้าน ไปบ้านไหม ตกแต่งบ้านประมาณนี้ เมื่อวันเสาร์ วันอาทิตย์เนี่ยเสียงดังไม่ได้พี่น้อง วันอาทิตย์เขาหยุดงานนะ บ้านไม่พอสั่ง ไก่เผือกทองฝัน โอ้แจง เชียงใหม่ทองฝัน แต่ก่อนเฮ็ดขายที่พี่น้องขายข้าวกล้อง ไก่ เดี๋ยวนี้อาหารมันหลายก็เลยบ่เฮ็ดขาย น้ำเงี้ยวก็เอิ้น ไผ่กวัดไก่เผือกทองฝัน แต่ว่าแต่ละคนก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ เอิ้นหลายๆอย่าง เชียงใหม่ทองฝันก็ได้ ขอบคุณน้ำเงี้ยว เบิ่งดูพี่น้อง มันจะสั่งคักว่ะ จนสิอิ่ม มื้อแลงสิไปซื้อหนังหมู มาเฮ็ดแคบหมู กินหลายฮ้อนในเด้พี่น้อง แคบหมู อยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นเหยียดเฮ ฮ้อนใน เหยียดเฮ เขาเจ้าสิบ่ค่อยกินของทอดหลายปานใด แซ่บครับพี่น้อง กรอบ แลงปิ้งส้มหมู บ่กล้ากินดิบ ห่อเลย มื้อคืนนี่แจกผู้ละห่อละห่อ กรอบ <coughs> กรอบดีครับ อิ่มแล้วพี่น้อง อากาศดีมั้ย ลงทุนซื้อถาดด้วยพี่น้อง ลูกน้องว่า คุณแม่ต้องซื้อถาดเขาว่า มื้ออื่นจะไปแกงไตปลา ร้านหนึ่ง แกงไตปลา นี่ <coughs> ร้านนี้เฮ็ดน้ำเงี้ยว เพราะว่ามื้อนี้อยู่ร้านหนึ่งเนาะ บ่ไปอยู่ร้านสองบ่ไปร้านหนึ่ง เสาร์อาทิตย์แขกหลายพี่น้อง ไปบ่ได้ ร้านสองแขกหลาย มันสองชั้น มันแจกเห็ดอยู่ในครัวกินอยู่ในครัวพี่น้อง บรรยากาศบ่อำนวยปานใด ขอโทษหลายๆเด้อ อันนี้ก็เฮ็ดเวียกหัวกันแล้วเอง แต่เช้าอะพี่น้อง 7 โมงเช้า 7 โมงเช้าลงไปเฮ็ดวุ้นเฮ็ดข้าวเหนียว วุ้นปั่นลูกกินแล้วตีหนึ่ง ตั้นละเนาะพี่น้อง สิเล็มตีนไก่ก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ทุกแรงเชียร์แรงใจทุก Subscribe ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ทุกคู่ทุกคน ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะโอเคได้จ้าเนาะเดี๋ยวจังค่อยว่ากันใหม่คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะโอเค thank you bye.